Seven eight nine because of you I shine
Because of you I shine สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา BUS
บัส
BUS ครับผมไทยและก็ฮาร์ดครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเพื่อน
ครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิด photobook กัน แต่ว่าเปิดอย่างเดียวมันก็แบบจะเท่าไหร่นะครับผมเราก็ต้องมาหาภารกิจทำกันหน่อย
อืม เฮ้ยภารกิจคือ
ซึ่งภารกิจก็คือเราต้องตามหารูปที่ขำที่สุด
อ่า
จะเป็นรูปใครก็ได้นะครับผมในนี้จะเป็นรูปตัวเอง รูปเพื่อน
อ่า
หรือว่าถ้าโชคดีหน่อยก็จะรูปพี่ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะมีหรือเปล่า
secret secret
secret secret ก็คือถ้าเจอรูปไหนเนี่ยก็เอาอันเนี้ยคั่นไว้แล้วเราจะมาดูกัน เปิดเลยไหม
มาดิมาครับ
มาดิ
มาดิ
พร้อมเปิดอะ
เปิดยังไงอะ
ปื๊ด
ดูครับ
โอ้โหย
ฉีกง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากจริงด้วย
อุ้ยเอาละอ๋อเอาขึ้นเอาขึ้นอ่าไม่ใช่อ๋อข้างๆ
เขาก็เพิ่งอธิบายไปไทยแลนด์
ผมก็ต้องทำให้คนดูแบบเอ้ยเปิดอย่างนี้ไม่ถูกนะเฮ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดพร้อมกันพร้อมกัน
เขาบอกว่า นี่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเราอ่ะคือจริงๆอ่ะเราซื้อปุ๊บเราจะได้อะไรบ้าง
อธิบายก่อน ได้อันนี้ครับ Good Quality Picture หนึ่งเล่ม
อ่ะ
แล้วก็ได้โปสเตอร์ด้วยครับไทย
อ่าซึ่งโปสเตอร์ปุ๊บมันมีโปสการ์ดอีก
อ่ะ อ่ะโปสการ์ดคืออันนี้อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
มันจะมี
มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรแบบ
สิ่งที่มีแค่
limited limited
limited limited
หนึ่งร้อยห้าสิบใบในโลกเนี้ย
จริงก็คือเรียกว่าอะไรโพลารอยด์
เออ เขาเรียกว่าโพลารอยด์
ที่เราไปถ่ายที่บัสซิ่งมา
ซึ่ง ถ้าคุณโชคดีนะครับหลังโปสการ์ดเนี่ยจะมีสิ่งนั้น
ผมบอกเลยไม่ได้หรอก มีแค่ร้อยห้าสิบใบผมจะได้ได้ไง
วาย
ถ้ามันได้
เห็นไหมผมบอกแล้ว
เงียบกริบ
พี่ฮาร์ดไป
หนึ่งสองสาม
ผมพูดจริงนะว่าตอนที่เปิดเอ่อการ์ดไอ debut photocard อะผมได้การ์ดทองของ
อืม
MARCKRIS มา
พูดไปก็ไม่ได้หรอกครับเปิดไป
อย่าลีลาครับอย่าลีลาครับว้า
เฮ้ยลืมผลิตมาให้มา
แปลว่าร้อยห้าสิบใบนะคืออยู่ที่ทุกคนไม่ใช่อยู่ที่พวกเรา
เฮ้ยอ๋อไม่ได้ไม่มีละ
มา
ถือว่าให้แฟนคลับไง
แกะอันไหนก่อนเดีย
กินนิดนึงกินนิดนึงกินนิดนึง
ตัวใครตัวมันครับ ผมจะแกะโปสเตอร์ก่อน
งั้นผมแกะ
แล้วคุณก็ไปแกะนั่นไป
งั้นผมแกะอัลบั้ม photobook ครับผมจะแกะ photobook
นี่นะครับโปสเตอร์นะฮะเอามาในรูปแบบวงรีนะฮะ
วงลี
ผมจะมาแกะเอ่อโปสโปสการ์ดนะครับผมอู้
เฮ้ย
อ๋ออันนี้คือรูปที่พวกเราเลือกกันมารูปนี้ดีสุดแล้วจริงรูปของ THAIchayanon นะครับผมเขียนไปข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ลายแทงนะครับผมลายมือนะฮะอ๋ออันนี้เป็นเป็น photocard นะครับผมซึ่งเป็นเหมือนเป็นรูปที่พวกเราเลือกกันมาแล้วเราก็เขียนแบบว่าเหมือนเป็น
อืม
คำบรรยาย
feel อ่าคำบรรยายข้างหลังนะครับผมจดหมายแล้วก็มีตาปั๊มเขียนว่า
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักค
Good Quality Picture
ครับผมส่วนนี้ก็เป็นเรียกว่าเอ่อโ
ำ
อุ้ย
ปสเตอร์โปสเตอร์อันใหญ่ยักษ์นะครับ เอาไปใส่แบบกรอบรูปอะไรอย่างงี้แล้วก็ตั้งไว้ในห้องนอน
ติดผนังบ้าน
ผมเก็บยิ่งชีพแบบเนี้ยบอกเลยผมชอบมาก
เฮ้ยอันนี้คือวันอันนี้นะอันนี้วันวันไหนจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แต่ว่า
อันนี้วันนั่นอ่ะ
วันวันวันสุดท้ายเหรอ
ให้ทุกคน คิดมานะครับว่านี่คือวันไหนนะครับ
ใช่
ครับผมถ้าใครจำได้ก็พิมพ์มาใต้เมนต์นะฮะ
แต่อย่าลืมภารกิจของเรานะครับ
ผมว่า ตามหารูปที่ขำที่สุดโอเค
หน้าที่ฮาที่สุด พิมพ์ว่าซาลาเปาจากอ่านไม่ออก เอ เอ เขียนสวยดีภาษาอังกฤษแปลไม่ออกเหมือนกัน
เปิดไปแล้วกันโปสการ์ดอะเดี๋ยวผมจะดู
COPPER ลายมือสวยมาก
เฮ้ยคุณมาอ่านพร้อมกันนี่โตย
COPPER บอกว่า COPPER ลายมือเหมือนผู้หญิง
อ่ะให้ผมเดานะผมผมไม่รู้ว่าคือของใครเป็นของใครขนาดนั้น
อ่ะ
ผมจะลองสุ่ม
อ่ะลองอ่ะ
ผมชอบรูป
เอาดีๆ
อุ้ย
เมื่อกี้รูปเมื่อกี้ดีนะ
ผมรู้เลยรูปเมื่อกี้ใครเพราะคุณมาถามผม
<laughs>
<laughs> เฮ้ยผมตอนนี้ผมมีเข้าชิงอยู่สองรูปอะ
เขาไม่หาจากในไหนนะรูปตลกอะ
ในในเล่มไง
อะ
photobook ในนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมชอบสองรูปนี้แต่ว่าถ้าผมหันหลังผมจะเห็นตรงนี้ไม่หันหลังนี่ อ่ะแต่ผมว่ารูปนี้
ผมบอกว่ารูปนี้ดีไม่ทำไมไม่เลือกรูปนี้
อ่ะคุณคุณอ่านรูปนี้ให้คนให้ให้ให้บีอาร์ฟังหน่อย
โลกใต้น้ำ ไทยนี่
ผมพูดจริงนะผมมีแบบวาด mind map ข้างหลังให้คนเข้าใจง่าย
คือเด็กเรียนวิทย์อะ
แล้วเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ผมว่าเราต้อง move ไปที่ photobook ได้แล้ว
อ่าไป
move อะไรผมเพิ่งแกะได้เนี่ย อ่าไปงั้นคุณก็ move ไปก่อนเลยครับผมยังไม่ move
ไปพร้อมกันสิครับเราอีบัดดี้ทเวลนะ
โอ้โห
มาผมพร้อมแล้วผมเก็บให้แบบสวยงามไงเออไปฝากให้แม่ดูแม่อยากดู
นี่เขาบอกว่า
โคตรดีเอาดี
photo นี้นะครับจาก
อุ้ย
Buzzing Thailand สองพันยี่สิบสี่ทริปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เฮ้ย
เฮ้ยโคตรชอบรูปนี้เอาจริง
อันนี้คือวันแรกจะแบบวันแรกจริงๆอ่ะ
อันเนี้ยรู้ไหมรูปเนี้ยคือมันเป็นรูปที่แบ่งกลุ่มเลยนะจำได้ไหมรูปแบ่งกลุ่มดำน้ำ
ใช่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 
รูปนี้แล้วรูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบมากจริงปะ
ทำไมครับ
ก็มันดูแบบเรียวดีอะ
จริงเลียวจริง
เลียวขึ้นหน้าเลยนะ
มาถึง
ไม่นะแล้ววันนี้เรียวอยู่
<laughs> อ๋อนี่ยังเลียวอยู่
ตอนนี้กำลังเรียวอยู่เพราะเพิ่งไป
วันท้ายๆเริ่มไม่เลียวแล้ว
อันนี้หน้าทุกคนก็ยังดูสดใสสดชื่นอยู่นะฮะ
เฮ้ยมันมีนี่ด้วยมันมีบอกวันที่กับสถานที่
หุย Journey Begin
Journey begins วู
ดีก่อนดีก่อนได้บุญยีหลังได้วาสนา
้
แต่ว่ามีคนนึงเขาใส่แมสเขาเขาติดอะไรอ่ะคนนี้เขาติดอะไรดูดิ ใส่แมสอยู่คนเดียว
นี่คนเน็กอะคนชื่อเน็กอะ พูดทำไมเหลือตัวแค่นั้นวะ
อุ้ยอุ้ยผมชอบดูมากเลยว่ะจริงชอบดูอะไรเงี้ยหุยแล้ว
ทำไมต้องตัวแค่ไหนอะ
เฮ้ย
มีมีอย่างงี้ด้วย
คุณไปรูปไหนแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ทีมโลมา
ไม่เราต้องเราต้องไปกันหน่อยเพราะไม่งั้นจะสามร้อยกว่าแผ่นอะ
อ๋อเออว่ะจริงด้วยเฮ้ย
เคยเจอกระเบนที่น่ารักสุดในโลกหรือเปล่าฮะอยู่ตรงหน้าคุณนี่ไงอันนี้คือรูปของ เค พี นะครับผมเขาเป็นกระเบน
กระเบนที่อยู่หายใจบนบก
อุ้ยผมชอบมากเลยผมชอบ
นี่ครับจบการรีวิวคุณไปทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ
อุ้ยเอารูปนี้ได้ปะอุ้ยผมชอบตรงนี้อ่ะ
<laughs> ไปทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ
อ๋อรู้แล้วตอนนั้นคือเหมือน
สนอโกสนอโกไม่มี
ไปผมผมลูกศิษย์นี่ไงเอาข้าแมนอะ
แต่จริงดีนะดี
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะ
เรื่องหลังอ่ะ
ไม่ใช่ผมรู้แล้วเพราะตอนนั้นอ่ะเหมือนคนอื่นเขาขึ้นมาแล้วไงแล้วเหมือนผมขอเขาไปว่ายน้ำเล่นเองรอเพื่อนขึ้นมา
อืม เก่งเลยอ่ะ
คลิปนี้เราเล่นเป็นวันไหมเนี่ยเราดูกันนะ
เออ
อุ้ยโคตรเฟี้ยวเฮ้ย
คือเจอทุกรูปพูดทุกรูปอะมันจะจบวันไหนอะวันเนี้ย
เอาก็รีวิวตามจงไงมันเจออีกแล้วจริงรูปเนี้ยเกือบหล่อแล้วเอาจริง
มันไม่หล่อ
ทำไมถึงไม่หล่อ
เปล่า Copper ไงเขาเหมียวเปอร์
อ๋ออ๋อ
ผมผมแบบเป็นทีมเหมียวเปอร์
ผมด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เขาเกินไปเปล่าเอาจริง
มันเอาสุดเลยเหรอคุณเน็กณัฐกิจอะเอาสุดเลยเหรออันนี้คือเราได้กันขนาดนี้แล้วเหรอกินอะไรอะโตย
ขนมปังแยมไงตอนเช้าโคตรอร่อยทำไม่ได้เหรอ
นี่คือเขาเรียกว่าอันนี้คือคือพฤติกรรมที่ยังไม่เรียนรู้นะครับการมานั่งกินชิวๆแบบนี้คือ
อันนี้ตอนเช้าครับพาร์ท
อันนี้เขาเรียกว่ายังแบบยังไม่เรียนรู้
คือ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 การยังไม่เรียนรู้
อันนี้ตอนเช้าครับพาร์ท
นี่คือถ้าเกิดเรียนรู้แล้วนี่คือจะไม่เห็นเห็นเห็นภาพนี้แน่นอน
อุ้ยหล่อจัดอะ
ขี้โม้อะ
ดูดิ
ไปครับไปครับไปมันไปกันไวๆ
ตาย อุ้ยปลาโคตรดี
ทำไมคุณแปะเอาแปะเอาโอ้โหรูปนี้สวยมากเลยอะ
จริงปลา
ใครเป็นใครวะเนี่ยอ๋อนี่น็อปเฮ้ยอารัน
โอ้โหเอนี่คือแบบเขาลอบลูกๆจริงๆอ่ะไม่มีลูกหลุดของเอแน่นอนเดี๋ยวผมจะหารูปขำเอแล้วกันนะอย่างนี้ดีกว่า มาคริสและเข็มทิศของเขาแต่รูปนิ่งนักกิจ
ก็ใช่นี่เข็มที่ของเขา
ไม่มันชื่อมาคริสไง
ก็เข็มที่ของมาร์คคือเน็กไง
เอาจริงเหรอ
เออ
เอาจริงเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาแบบโชว์เวลาอะไรอย่างเงี้ยเน็กจะเป็นคนลากมาเข้า blocking อะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อรูปนี้มีมีชื่อมีชื่อด้วยว่าไทยหล่อจัดนี่อ๋อไม่มี
ไม่รูปนี้คือผมบอกเลยนะว่าประชากรแฟนคลับที่ให้ผมเซ็นหน้านี้คือเกือบทุกคนอ่ะ
อ๋อเออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรูปที่ประชากรแฟนคลับให้ผมเซ็นดีกว่า นี่รูปนี้คือรูปที่แฟนคลับให้ผมเซ็นค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าหล่อ
ไม่เขาเขาเห็นว่าพื้นที่เซ็นเยอะ
ผมเซ็นหน้านี้ตลอดเลย ทำหน้าตัวเองเลย
ผมบอกเลยรูปนี้ผมโคตรเท่ผมเซ็นรูปนี้ตลอดเลย
เฮ้ยเกินไปป่ะภู
นี่นะฮะ
แล้วคุณก็เห็นหน้าผมทุกวันทุกวีคเลยป่ะ
ใช่ครับ ครับ
นี่นะผมผ่านมามันเกือบครึ่งทริปนะผมไม่ต้องสังเกตจากวันนะครับ
เฮ้ยไปครึ่งทริปไปครึ่งทริปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ต้องสังเกตจากวันนะครับผมสังเกตจากหน้านะครับผมทุกคนหน้าเริ่มแบบว่าเป่งๆนะครับ
เอเอนี่คือหล่อทุกรูปจริงๆว่ะ
จริงคือเองเหมือนมันเดินแบบอะ
ทำไมได้ขนาดนี้วะ
คุณอย่าลืมภารกงภารกิจกันนะครับผมบอกก่อน
พละกง
เอาจริงผมยังไม่เจอเลย
เออผมเจอแต่รูปหล่อดิ
ผมไปเร็วแล้วตอนนี้ผมบอกกัน
ไทยไทยเริ่มแล้วนะ
ผมมากระบี่แล้วนะครับพวกคุณมายัง
รูปนี้เริ่มแล้วนะ
ทุกคนผมเริ่มแต่วันแรกๆเลยเหรอ
ใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่เจอ
รูปนี้ผมพูดจริงนะ สุดอะ
อ้าวนี่ผมด้วยนี่หว่า
อุ้ย
ขำตัวเองทำไมอ่ะ
ทำไมต่อยมีแต่รูปหลุดๆวะ
เรา เราหลับกันขนาดนี้ได้ไงวะภู
มันเหนื่อยไงฮาร์ด เรา
ใช้ชีวิตหนักเกิน
เราสนุกกันเกินอะ
คุณเคยเห็นโงกุลไหม
คุณเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
<coughs> หาเปิดดิผมลองเข้าอยู่อย่างงี้
<laughs>
คุณเคยเห็นโงกุลไหมนี่ปกติเขาจะใช้ท่าอื่นนี่ผมท่านี้แต่พี่คุณ
ว้าว
เฮ้ย ดีใจหน่อยดิ
ช็อตกันไปช็อตกันมา
โอ้โหอันนี้คือที่สุดอะอันเนี้ย
รีบเหรอรีบไปไหน
<laughs> ผมเร็วไงผมพูดเร็วผมดูเร็วเหมือนกันอะเปิดไปหน้าต่อไปแล้วพี่ฮาร์รีวิวรูปต่อไปผมชอบรูปนี้มาก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันดูแบบดูแอคอะไม่รู้ว่า
มันดูเต็มเต็มหน้าดีอ่ะ
เออมันดูแบบทุกคนมันดูเต็มเต็มเต็มแผ่นอะ
แก้มเริ่มเต็มแล้วแบบไม่มีพื้นที่อะไร
แก้มเต็มดิ อ่าคนที่ยังคนที่ยังสอบผ่านอยู่คือ COPPER นะหมายถึงว่า
COPPER หน้าเล็กมาก
เนี่ยผมเริ่มไปแล้วผมมีวัตถุนี่เริ่มไปแล้ว
อ่ะ ผมไปตั้งแต่แบบอยู่ในไดฟ์ไปแล้วอ่ะ
ผมมีวัตถุจากดีฮาร์ชูเฮ้ยพี่รันยังได้อยู่
คุณพลรอดอยู่
ผมพลได้มาร์คพี่มาร์คได้ต่อยนิดนึง
มาร์คมาร์คได้อยู่ ต่อนิดนึง
ผมยังไหวอยู่ครับ
เอรอดทุกรูปจริงอ่ะ
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นรูปนี้น่ารักมากเลยอะ รูปเนี้ย ห้องเงียบเดี๋ยว หุยหล่อจัดอะมันเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่รันน่ารักจังวะดูพี่รันดิ
อะไรอ่ะ
น่ารักมากพี่รันอะทำไมไม่เหมือนพี่รันเลยวะ
เออว่ะใครวะหน้าเหมือนจินเลย
อันนี้บัสกิ้งเหรอ
เอ้ยดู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 
เออดูไม่ใช่พี่รันอะ แล้วก็นี่ก็เป็นเกมที่ผมชอบโอ้ยโทษทีอันนี้มันเกมที่ผมชอบแบบอันดับต้นๆของรายการบัสซิ่งเลยนะก็คือเป็นเกมที่
ใช่ อ๋อ ไปคุยกับคนตังปะ
สายสายไปเรื่อยอะหมายถึงว่าเกมแบบ
เออไปเรื่อย
อืม
แต่คุณเปลี่ยนไปเยอะนะครับไทย
อะไรนะ นิดนึงนิดนึงเพราะว่าอาหารอร่อยไงอาหารใต้อร่อย
<laughs> เฮ้ย ทำไมชอบรูปนี้วะ
ผมก็ชอบเหมือนกันรถไฟม่วงดี
อันนี้เป็นรถไฟที่พิมพ์สุขึ้นแล้วก็นั่งมากรุงเทพครับ
สถานีรถไฟต
เอาจริงทำไมผมชอบเคมีกลุ่มนี้มาก
รัง ทำไมครับ
ไม่รู้ดูแบบชอบอะ
อืม
หนึ่งดูดูดูดีอะ
ไปต่อ
ครับ
เออแต่ดูดีจริง
ไปรู้จักคนตรัง
คุยคุยกับคนตรังและคนพื้นที่นะฮะรู้สึกว่าเขาน่ารักมาก
จริงฮะเขา friendly ด้วยครับ
วัดดีครับป้มหาดบัต <laughs> มั่ว
ครับผมอันนี้เราก็มาถึงหนังตะลุงกันแล้วนะครับตอนนั้นผมชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยชอบรูปนี้
ตอนนั้นเราชื่ออะไรนะไทยตัวละครเรา
ผมชื่อนี่ไงแย้ทองยุทธ
แย่ทรงยุทธ
ยะทองยุทธโอเค
หูไทยยิ้มหวานนะไทยรูปนี้
ยิ้มหวานไม่พอยิ้มปรีด้วย
คนเราต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาจริง
รู้สึกว่าหวานหวานหวานพิเศษรู้สึกจะเติมน้ำตาลในร่างกายเยอะไปหน่อย
จริงอันนั้นคือหนักอยู่อุ้ย
คือคือดูรูปนี้นะทุกคนสังเกตดีๆนะ ในขณะที่ทุกคนตกแสงอ่ะแต่จะมีอยู่หนึ่งคนขาวจั๊ว
แอล อี ดี ประจำวง
เขาบอกเป็น แอล อี ดี ก็คือมันเป็น แอล อี ดี จริงๆเป็นหลอดไฟประจำวง
ครับผมนี่เป็นรูปผมมาเช็คอินนะฮะ
อันนี้ผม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 มีคำถามครับPHUTATCHAIในวันวันหัวโตยคิดมีอะไรอยู่บ้างฮะอันนี้ที่มองมองไทยนี่คือคิดอะไรอยู่ครับ
รูปนี้หิวนมนะครับ
ผมกำลังวิเคราะห์โครงโครงสร้าง
เฮ้ยโครงสร้างอะไร
โครงสร้างว่าทำไมเพื่อนผมมันเกิดมันหล่อจังอะไรอย่างเงี้
อ
อ๋
ย
่า
อ
ถือว่าไปได้ถูกนะครับ
คือมองด้วยแบบโอ้
อันนี้เป็น
ครับผมรูปนี้ก็เป็นตอนที่เดินเขาลงมานะฮะไปไปถ้ำมาก็เดินมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะแต่ก็เจอรถไอศครีมพอดีครับก็เลยได้ได้เติมพลังครับผม
ข้ามผมเลยอ่าผมพูดก่อน อร่อยจริง อ่ารูปนี้นะครับผมเป็นรูปที่ทำให้THAIchayanonเกือบจะได้ไปดูคอนเสิร์ตนะครับพอมีรูปนี้ขึ้นมาเนี่ย
หายวับ
หายวับนะครับผม
ไปที่สิบเอ็ดอ่ะ
สิบที่เก้าพอ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เอาจริงมาจบตอนแรกผมได้ที่หนึ่งอ่ะจบรายการผมได้เลขหนึ่งสองตัวเลย
ไทยผมบอกเลยนะ รูปชูชีพชมพูเนี่ยบอกเลยโคตรหดหู่อะผมอยากจะเลื่อนผ่านไปเร็วๆ
เห็นแล้วมีแต่ความหม่นหมองอะรูปนั้นอะ
เออ
อ่ะรูปนี้
ตอนนี้ผมก็มาถึงแพแล้วนะฮะก็เป็นสองสามวันที่เราใช้ชีวิต
ฝากวางหน่อย
อ่าอ่า
ผมดูแลให้จับพูด
โดยที่ เรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีครับทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นครับผม
ใช่
รูปนี้นะผมเป็นผมผมเป็นคนถ่ายรูปนี้
เอาจริงก็ผมยังไม่ได้รูปแบบรูปเด็ดเลย
ผมเลือกเยอะเกินผมต้องเอาออกแล้ว
นี่นะครับหน้านี้ก็มีหนึ่งหน้าที่ผมได้เซ็นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันไม่มีอะไรครับอยากบอกเฉย
แล้วนี่เป็นรูปที่ผมเซ็นเยอะที่สุดคือรูปนี้ครับเพราะว่าหล่อจัด
จริงครับไทย
ไม่รูปเนี้ย
รูปนี้สิ
อ๋อ
ผมยังไม่เจอรูปเท่ๆของตัวเองทั้งรูป
โหเอเอ มีแต่รูปหล่อ
แล้วนี้นะผมก็คือวันวันที่แบบ
นี่รับรองเลยนะผมเป็นแฟนคลับผมจะให้ภูเซ็นหน้านี้
ใช่
ใช่ปะใช่ปะ
ใช่ผมเซ็นผมเซ็นหน้านี้แหละ
เซ็นแต่หน้านี้เลย
อันนี้นะผมเป็นรูปที่แบบปิดจบรายการก็คือว่า Happy Birthday
จบรายการแล้วเหรอ
ไม่เออไปเร็วไง อันนี้คือรูปที่พี่ยงประกาศคะแนนนะครับผมที่ผมได้หนึ่งสองตัว
นี่หน้านี้ก็ผมผมก็เซ็นหน้านี้เยอะเหมือนกัน
อ่าดีดีดี
แล้วไม่มีไม่มีไม่มีไม้ขั้นแล้วเหรอ
ผมพูดจริงว่ารูปเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยโอ้โหเต็ม
โอ้ยคุณฟ้าไข่
อ๋อว่า
เลย
ไหมอะ
ว่าไหนไปไหน
รูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบมากในรายการเพราะว่า
แล้วรูปอื่นไม่ชอบเหรอ
มันแบบมันสื่อสารไม่ไม่ไม่ มันก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ชอบไงอันเนี้ย
ตลกกันเกิน
คือถ้าใครที่ยังไม่เคยดูรายการบัสซิ่งอ่ะมันดูรูปนี้แล้วจะเข้าใจทุกอย่าง
อืมสะกิดทำไม
ช่วยหน่อยไงเข้าใจทุกอย่างจริงๆรูปเนี้ย
ไหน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 เข้าใจว่า
ในความแบบว่าในความเหนื่อยล้าก็ยังมีแสงสว่างมาพาเราให้เราไปสู่สู่จุดที่ดี
พูดไปเรื่อยเนี่ย
หุยจบแล้วมาถึงแล้วนะครับผมนี่ชื่อแต่ละคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับผมผมขอบคุณพี่สองคนนี้มากนะครับผมเพราะเป็น retoucher นะครับผม ถ้าขาดพี่ไปสองคนเนี่ยพวกเราอาจจะไม่รอดนะครับผม
นี่ขนาดเขาทัดให้แล้วนะเนี่ย
อ่ะผมก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพอเปิดแล้วครับเนี่ยนะ
ได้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 
เออ
โอเคหนึ่งสองครับ
ได้ เฮ้ย
รูปยัง
อ่ะ
รูปนี้ครับทุกคน คือที่ผมชอบรูปนี้คือมันฮาจัดอะ
ยังไงครับ
คือที่ผมชอบรูปนี้คือผมรู้สึกว่าพอเราไปซูมทีละคนเนี่ยมันฮาอยู่นะหมายถึงว่า
อ่ะลองเล่า
ก็นั่นแหละ
inner แต่ละคนดิ
อ่าพี่ร้านนี่เหมือนแบบมาแหวกแนวสุดคือเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเลย
เพิ่งตื่นของพี่ขุนนี่คือดู ดูอะไรเยอะไปหน่อยเนี่ย
แวกิว
เออแบกิวแบกิวส่วนพุทธนี่คือเก่งจะหลุดส่วนเน็กนี่คือเอออยากเป็นราชสีห์ก็คือแบบสิงโตคำราม
คือผมยาวจัดอะในช่วงนั้น
เอเอนี่คือเจอหมาหมีก็คือแบบทักทาย
ว้าวอย่างงี้
จังทีนี่คืออยากไปเล่นอันนี้เออเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออนี่คือคิดอยู่ปะ
ไม่ใช่ไอ้สเก็ตบอร์ดน้ำอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
อ่าเล่นเซิร์ฟ
อ่าแล้วผมนี่คือไม่มีอันนี้คือแบบหล่อหล่อพระพระ
ข้ามข้ามไปอ่าต่อ
JINWOOK นี่เหมือนไปเหมือนไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ
อ่าไปปิกนิก
ส่วนมีพระสุนี่คือแบบว่าเหมือนเขาไม่ได้ค่อยเตรียมมาเท่าไหร่หมายถึงว่ารองเท้าแบบสไตล์หนึ่งกางเกงสไตล์หนึ่งเสื้อสไตล์หนึ่ง
หยิบ แต่ดูรวมๆแล้ว
มีเสน่ห์เหลือเกิน
เฮ้ย
COPPER นี่คือจะไปต่อยมวย
ฮะ ไปต่อยมวยยังไงวะ
นี่ไง ดูดูมือดิ
อ๋อท่าทางคิดว่าเขาฟิต
ส่วนฮะ ฮะฉุดนี่คือแรงฟังก่อน
กินเยอะแล้วกระโดดไม่ขึ้น
ฟังก่อนส่วนมาคิดนี่คือ บอกแบ็คครับผม
ไป
นี่รูปเดียวผมไม่นานนานจังวะ
อันนี้รูปเดียว
อ่ะคุณตอบไป
อ่ะผม ผมเลือกรูปคุณนะ
อืม
นี่ ตลกจัดอะ
รูปนี้ที่จินบอกว่ารู้ว่า
บอกว่าอะไร
วันนั้นเจอตัวที่นี่พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เลยผมอันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบเป็นเออ
<laughs> ไม่ได้เป็นคำหยาบแต่เป็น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 
ที่พูดอย่างนี้เลยวันนั้นเลย
คือรูปนี้แหละ
อ่า
ไม่ตลกอะเอาใหม่ดีกว่า
ตอนนี้ผมเห็นแล้วผมเห็นเป็นรอยรูปแล้วรูปเนี้ย
อ่ะคุณเลือกใหม่ไป
อ่ะผมเอารูปผมเอารูปนี้อ่ะรูปนี้ตลกชัวร์
เฮ้ย
ยัง
อ๋อ
นี่
อ๋อ
นี่ไง บอกแล้วตลก
พูดจริงนะรูปเนี้ย
ขำขำ
ฮะ
ฮ่าฮ่าเห็นรูปเนี้ย เรานึกถึงวันที่ดู BUSSING อี พี สุดท้ายพร้อมกัน คือซึ้งๆเลยแล้วตัดมาที่เน็กกับ JINWOOK อะไรเงี้ย คือหลุดเลย หลุดเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วคือดูใส่ชุดแบบ โอ้โห
พูดจริงนะวันนี้คือเหมือนวันสุดท้ายของการถ่ายรายการ BUSSING ใช่ไหมน่ะชุดเชิ้ตอะไรอ่ะทุกคนมีอะไรก็ใส่อันนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นคนละ
อืม เออ
เออ
สไตล์กัน
สมมุติว่าเรามา สิบสี่ วันเนี้ยก็เตรียมเสื้อมา สิบสี่ ตัวกางเกงกางเกง สิบสี่ สิบสี่ ตัวสมมุติ
อ่า ซึ่งบางวันเราว่ายน้ำ
แต่เราลืมเราลืม match
เออ
พอเรา match ไปวันแรก ๆ แล้วเนี่ย วันท้ายๆมันเริ่มไม่ลงตัว
ใช่ฮะ
หลังๆคือเริ่มแถบอกว่า fashionista ตลอด
แล้วเราก็ลืมคิดด้วยว่าเราต้องลงน้ำด้วยมันก็เลยใส่ไม่พอ
แบบ
ใช่
ก็จะเห็นได้จากจาก
แบบ
Copper ฮะก็เสื้อตัวสีชมพูม่วงๆอันนั้นก็จะใช้คุ้มหน่อย
โอ้ยโปสการ์ดโปสเตอร์ผม
อุ้ย
นี่นะครับ มันจริงๆจริงๆตั้งใจ มันเป็นการทดสอบความแข็งแรง
อ่า เอาต่อเรื่องคุณลูกคุณที่คุณหาที่เร็ว
ครับผมผมเลือกรูปนี้ครับเพราะว่าเพื่อนๆกำลังหัวเราะอยู่ในความทุกข์ของผมครับ
แล้วคุณอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงดิน
เขาเรียกว่าการมอบความรักไง
ใช่ไงแต่ว่าพอสุดท้ายพอสุดท้ายรูปมันออกมาน่ารักทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขกับทุกคนครับ
อาจจะมากเกินไปนิดนึง ถึงแม้หน้าคุณจะอยู่ที่ทราย
ก็คือจบรออ่ะ
ใช่ครับ
มา เคลียร์ความเรียบร้อยกันหน่อยรู้สึกว่าโต๊ะเราจะเละเละเทะนะฮะ
คือหยิบมาอ่านตรงหน้าเลยไหมล่ะอ่านขนาดเนี้ย
แป๊บนึงไอ้ผมไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ไงแป๊บนึงขอโทษทีแป๊บนึงครับผมทุกคนนะครับเมื่อกี้เราก็ดูภาพจาก GoodQualityPicture ไปแล้วนะครับผม ซึ่ง
Yeah photobook photobook
Photobook Good Quality Picture
อืม อืม
Good Picture ครับ
ซึ่งถ้าใครนะครับผมเจอรูปไหนที่ขำหรือเจอรูปไหนที่โดนเส้น ก็สามารถ แบบว่ามาแชร์เรื่องราวกันได้นะครับผมผ่านอะไรก็ตามนะครับผม X X I จง
ใช่ อืม
ไอ จี หรือว่า YouTube YouTube นะครับผมสามารถผ่านได้หมดเลย
อืม อ่า
TikTok TikTok ด้วยนะครับผม
นะครับ ต่อไปนะครับ ภูพงภูนะ ลองลองพงลองพูดดู
ครับผม ส่วนใครที่แบบเห็นพวกเราเปิดแล้วอยากได้เนี่ยอยากมี photobook เล่มนี้ไว้แบบดูความทรงจำดีๆของพวกเรานะครับผมว่าก็ต้องรีบไปจัดเลยครับจัดที่ไหนครับพัท
อืมครับนะซื้อได้ที่ shop dot ketchupofficial dot com นะฮะ
อ่าแอปสีอะไร
ใคร แอปสีทรงสีส้มนะครับ แล้วก็น้องๆ คนนงคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งได้ซื้อนะครับ ไปส่งไปซื้อมานะตอนนี้เลยนะ รีบหน่อยนะน้องนะ เพราะว่าเขาจะจำหน่ายถึงวันที่
ถึงวันไหน
สิบห้า พฤศจิกายน
คือแบบว่าหมดแล้วหมดเลย
ใช่หมดแล้วหมดเลย
ครับผม
เวลาคนถามว่า
เฮ้ยแกมี photobook GoodQualityPicture ของ BUS หรือยัง
สมบูรณ์บอกยังไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่มีไปซื้อเร็วที่ shop dot ketchup
สมบูรณ์บอกมีแล้ว
เฮ้ยอีกเล่มดิ
เฮ้ย นี่
นั่นแหละครับผมถ้าใครยังไม่ซื้อก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมแล้ววันนี้พวกเราสามคนนะครับผมก้อยโต่ย
อืม
PHUTATCHAI นะครับผมHEARTchuthiwat หมูอูนแล้วก็THAIchayanon สุดหล่อนะครับผมลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนบ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบายนะฮะ
ใครชอบคลิปนี้ก็กระทืบไลค์กดคอมเมนต์ subscribe
เราลองทดสอบความแข็งแรงของ photobook ไหมพี่ <laughs> หยอกหยอกแล้วเล่น
ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด